หากคุณบอกว่าคุณเป็นคนที่คิดด้วยหัวใจ นั่นหมายความว่าคุณเป็นผู้ที่ตัดสินใจและปฏิบัติตามความรู้สึกของคุณมากกว่าการใช้หลักการ เหตุผล หรือกฎเกณฑ์ต่างๆ นอกจากนี้ยังหมายความว่าคุณได้กำหนดชีวิตของคุณจากทุกๆโอกาสที่เข้ามาสู่ชีวิตคุณด้วยหัวใจของคุณมากกว่าใช้หัวสมอง และนี่คือสัญญาณที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่คิดด้วยหัวใจ 1. คุณจะแสดงอารมณ์ที่แท้จริงของคุณออกมาอย่างง่ายดาย และถึงแม้คุณจะพยายามซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงไว้ภายใน แต่ดวงตาของคุณจะแสดงความรู้สึกที่แท้จริงออกมาทั้งหมด 2. คุณจะพูดโพล่งออกไปมากกว่าที่ควรจะพูด และคุณจะเทใจให้หมดเมื่อมีการสนทนากัน ซึ่งเป็นวิธีในการสานสัมพันธภาพกับผู้คนของคุณ คุณชอบการสนทนาที่ลุ่มลึกมีนัยยะและตรงไปตรงมา และคุณจะเปิดเผยข้อมูลเกินกว่าที่คนอื่นร้องขอเสียอีก 3. คุณต้องใช้เวลามากกับการตัดสินใจ เพราะการตัดสินใจที่ตั้งอยู่บนฐานของตรรกะนั้น มันเป็นเรื่องง่าย แต่มันจะทำให้อารมณ์ความรู้สึกของตัวตนที่แท้จริงของคุณหายวับไปกับตา เพราะมันอาจเป็นไปได้ในทิศทางที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง คุณจะใช้เวลาในการทำความเข้าใจกับบางสิ่งที่คุณได้ทำไปว่าคุณรู้สึกอย่างไร และในที่สุดคุณก็รู้อยู่ภายในว่านั่นคือทางเลือกที่ถูกต้องแล้ว อย่างน้อยก็สำหรับคุณ 4. คุณรู้สึกโกรธเมื่อพบเห็นความไม่ซื่อสัตย์และความอยุติธรรม เมื่อคุณรู้สึกเศร้าใจมาก เมื่อคุณพบเห็นผู้คนต้องได้รับทุกข์ทรมานจากการกระทำผิดของผู้อื่น เพราะคุณเป็นผู้ที่มีความพยายามอยู่ตลอดเวลาที่จะทำให้โลกนี้น่าอยู่ขึ้น 5. คุณจะดูดซับพลังงานของคนรอบข้างได้อย่างง่ายดาย และคุณก็ไม่รู้วิธีที่จะแยกตัวเองออกจากพลังงานรอบตัวเหล่านั้นได้ ดังนั้นคุณจึงมักจะรับพลังงานต่างๆรอบตัวมากเกินกว่าที่ควร ซึ่งทำให้คุณเกิดอารมณ์ร่วมมากขึ้น ซึ่งอาจเป็นความหายนะหากคุณไม่ระมัดระวังตัวเองและหยุดรับพลังงานจากผู้อื่น 6. คุณมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ หากคุณเป็นผู้ที่คิดด้วยหัวใจ นั่นหมายความว่าคุณเป็นผู้ที่มีความกระตือรือร้นและมีความเมตตา และนี่คือสาเหตุที่ทำให้คุณเป็นนักฝันที่ยิ่งใหญ่ ที่ต้องการสัมผัสกับหัวใจของผู้คนนับล้าน หรือเปลี่ยนแปลงโลกให้ได้ในวันหนึ่ง ซึ่งคุณก็รู้ดีว่าหัวใจของคุณปูทางให้คุณได้ทำตามฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณ ซึ่งทำให้คุณคอยคิดอยู่เสมอว่าทำอย่างไรคุณถึงจะนำความฝันนั้นไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ 7. ฉันรู้สึกว่า เป็นคำโปรดที่คุณชอบใช้ขึ้นหน้าประโยคอยู่เสมอ และขอให้ลืมไปเลยกับคำว่าฉันคิดว่า สำหรับคุณ เพราะทุกสิ่งล้วนเกี่ยวข้องกับความรู้สึกของคุณ และสิ่งที่มากระตุ้นให้คุณเกิดความรู้สึก แม้กระทั่งความพยายามที่จะแก้สมการในทางคณิตศาสตร์ของคุณ คุณก็ยังคงได้รับคำตอบที่ถูกต้องเสมอกับการใช้หัวใจในการคิด 8. คุณเป็นเพื่อนที่ดี เพราะคุณมีสัญชาตญาณของการหยั่งรู้วาระจิต และมีความห่วงใยเพื่อนของคุณอยู่เสมอ คุณมักจะเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือพวกเขา เมื่อพวกเขาต้องการคุยกับใครสักคนจริงๆ หรือต้องการคำปรึกษา เพราะพวกเขารู้ดีว่าคุณจะให้เวลากับพวกเขา และรับฟังพวกเขาด้วยความเต็มใจเสมอ 9. คุณเป็นนักจิตวิญญาณ คุณรักธรรมชาติ และเป็นนักสำรวจความงามของโลก คุณใส่ใจกับเสียงของธรรมชาติ คุณชอบฝันกลางวัน และจะใช้เวลาหลายชั่วโมงกับการครุ่นคิดด้วยตัวคุณเอง ความรู้สึกดีกับการได้อยู่ตามลำพัง เพื่อเติมพลังให้กับหัวใจ 10. คุณเป็นผู้ที่มีความคิดสร้างสรรค์ หรือเป็นผู้ที่คร่ำหวอดอยู่กับศิลปะในระดับสูง คุณมีความสามารถพิเศษในงานศิลปะและชื่นชมอยู่กับความงดงามของมัน คุณจะรู้สึกหลงใหลในสิ่งที่อยู่เบื้องหลังผลงานของศิลปะต่างๆ ซึ่งทำให้คุณเข้าไปเกี่ยวข้องกับมันมากขึ้น คุณเป็นศิลปินหรือเป็นผู้ที่มีศักยภาพในด้านศิลปะคนหนึ่งเลยทีเดียว 11 คุณเป็นคนไม่หยุดนิ่ง เพราะคุณสามารถสัมผัสกับอารมณ์ต่างๆได้ตลอดทั้งวัน คุณเป็นผู้ที่มีความสามารถหลากหลาย และพบว่าตัวเองได้เข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมมากมายที่มีความแตกต่างกัน หรือได้ออกไปเที่ยวกับคนที่มีขั้วตรงข้ามกับคุณ ซึ่งทำให้คุณกลายเป็นบุคคลที่น่าสนใจเกินกว่าจะคาดเดาได้ แม้กระทั่งตัวคุณเอง 12 คุณรู้สึกเสมอว่าคุณเป็นจิตวิญญาณเก่าแก่ และในบางครั้งเมื่อคุณมองไปรอบๆตัวคุณ คุณรู้สึกเหมือนเกิดมาไม่ถูกยุค เพราะคุณโหยหาที่จะอยู่ในยุคสมัยที่มีชีวิตเรียบง่าย และมีผู้คนที่มีความซื่อสัตย์และจริงใจต่อกัน คุณกระหายในความไร้เดียงสาในวัยเด็กที่คิดด้วยหัวใจ และหลายครั้งที่คุณรู้สึกเหมือนไม่ใช่คนรุ่นนี้ 13 คุณทั้งรักทั้งเกลียดสมองของคุณ และที่คุณรักนั้น เพราะมันทำให้คุณสามารถตรวจสอบความจริงที่คุณต้องการได้ ส่วนที่คุณเกลียดมัน เพราะมันคอยรั้งคุณไว้ ไม่ให้คุณเป็นอย่างที่คุณเป็นจริงๆ ซึ่งคุณก็ยังคงคิดหาวิธีที่จะอยู่ร่วมกับมันไม่ได้ และคุณก็ไม่รู้ว่าทำอย่างไรจึงจะทำให้หัวใจของคุณเข้าครอบครองคุณได้ตลอดเวลา 14 คุณจะไม่มีวันยอมแพ้กับความรัก ไม่ว่าคุณจะอกหักมากี่ครั้งกี่หน ไม่ว่าจะมีกี่คนที่ทำให้คุณผิดหวัง ไม่ว่าจะมีกี่คนที่บอกให้คุณใช้สมองคิด แต่คุณก็ยังคงมีความรักอยู่เต็มหัวใจ และคิดด้วยหัวใจอยู่เสมอว่า แม้ว่ามันจะเป็นการทำร้ายตัวคุณเองก็ตาม แต่คุณก็รู้ดีว่า หัวใจของคุณคือพลังงานที่จะทำให้ตัวคุณก้าวเดินไปข้างหน้า และมันจะไม่ปล่อยให้คุณใช้วิธีอื่นอีกต่อไป